สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้ช่องหนุ่มบ้านนาหาเรื่องผมก็หาเรื่องราวข่าวคราวที่จะมาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรกันอีกแล้วนะครับว่า งวดที่ 3 ก็ใกล้ที่จะได้รับกันแล้วนะครับว่า เพราะว่า กยทได้ส่งรายชื่อให้กับธกสเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ไปพบกับน้องเขาเลยครับ
วันนี้นะคะก็มีข่าวดีมาแจ้งสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารานะคะ วันนี้ก็คือวันที่ 25 มกราคม 2564 นะคะ ซึ่งเป็นวันที่ทางการยางแห่งประเทศไทยนะคะ จะส่งข้อมูลให้กับธนาคารธกสนะคะ ซึ่งวันที่ 25 มกราคม 2564 นี้ค่ะ สำหรับความคืบหน้าโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพารานะคะ ตามมติครม.เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2563 ที่ผ่านมา ก็มีการเห็นชอบให้ดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราระยะที่ 2 สำหรับเกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทย ทั้งที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์และไม่มีเอกสารสิทธิ์ ซึ่งแจ้งข้อมูลพื้นที่ปลูกยางภายในวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 นะคะ ซึ่งจะมีการประกันรายได้ ของยาง 3 ชนิดนะคะ ก็คือยางแผ่นดิบคุณภาพดี 60 บาทต่อกิโลกรัม น้ำยางสด 57 บาทต่อกิโลกรัม และก็ยางก้อนถ้วย 23 บาทต่อกิโลกรัมนะคะ ส่วนปริมาณผลผลิตยางที่จะประกันรายได้ยางผลผลิตยางแห้ง 20 กิโลกรัมต่อไร่ต่อเดือน ยางก้อนถ้วย 40 กิโลกรัมต่อไร่ต่อเดือน รายละไม่เกิน 25 ไร่นะคะ โดยแบ่งสัดส่วนแก่เจ้าของสวน 60% และก็คนกรีดอีก 40% นะคะ ซึ่งล่าสุดนะคะก็ได้มีการประกาศราคากลางอ้างอิงออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับงวดที่ 3 นั่นเองค่ะ ซึ่งทางการยางแห่งประเทศไทยจะส่งข้อมูลในวันจันทร์นะคะ ก็คือวันนี้เองวันที่ 25 มกราคม 2564 และก็ธกส.จะสามารถโอนเงินได้ตั้งแต่วันที่ 29 มกราคม 2564 ส่วนเงินชดเชยโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราระยะที่ 1 และระยะที่ 2 ที่ตกค้างนะคะ ก็ได้มีการโอนจ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ 22 มกราคมเป็นต้นมานะคะ ซึ่งก็มีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราที่ได้รับเงินแล้วเรียบร้อยนะคะ ส่วนคนที่ยังไม่ได้รับก็ขอให้ติดต่อกับการยางแห่งประเทศไทย สาขาที่ท่านขึ้นทะเบียนไว้นะคะ ไปตรวจสอบข้อมูลว่าเป็นอย่างไร มีข้อบกพร่องตรงไหนนะคะ ที่ทำให้เรายังไม่ได้รับเงินค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีข่าวมาแจ้งเพียงเท่านี้ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ